อนันตปัจชเยอปฏิเทเทนะอปัตติยาอปฏิเทเทคืออปัตติโทอปฏิคืนคืนคืน
กราบสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะ ตอนนี้กับเกม Way of the Qilin นะครับผมอยู่กับสล็อตอาจารย์คงอาจารย์คงสล็อตนั่นเองนะครับผม ก่อนที่จะเข้าไปรับชมอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะครับผม โอเค let's go let's get it ไหนๆก็ไหนๆแล้วครับผม where is the where โอเค มันก็โอเคแหละ ไปเลยห้า bet ห้าสิบบาท โอเค โอเค มา scatter กี่ตัวนะสี่ตัว โอเค คูณหนึ่งคูณหนึ่งบวกหนึ่งบวกหนึ่ง เจ็ด เจ็ด แล้วก็คูณสาม โอ้ย โอเค เงินรางวัลรวมหกสิบ โอเค มาฮะตอนนี้คูณสี่และการหมุนฟรีอีกห้ารอบ คือดูเกลือจัด โอเคครับผมมาของงามมาของงามงามตอนนี้คูณเจ็ดอีกสองรอบ ดูความเกลือนี่สิความเกลือนี่มันอะไรกันครับท่านท่านผู้ชมมา bet ห้าสิบดูเกลือมากเลย bet เป็น bet ห้าสิบที่ดูไม่มีอะไรเลยฮะมาฮะของงามหน่อยมาร้อยยี่สิบมาฮะของงามๆไปเลย bet ห้าสิบรอบนี้ต้องดีครับ bet ห้าสิบรอบนี้ต้องดีนะต้องไม่เกลือครับผมต้องไม่เกลือมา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 อืมแปดรอบคูณสองเองนะครับผมอืมมันทำไมนะทำไมมันเกิดอย่างนี้นะคะโอ้โหแล้วแบบอือหือ my god ทุกคนมันเกลือมากๆเลยทำไงดี มาครับมาครับ นั่นแหละคูณหนึ่งอุ้ยงามจัด โอเค โอเคครับผมเงินรางวัล สองจุดห้าศูนย์ สิบสองจุดห้าศูนย์ กับรอบสุดท้าย ขอแบบ feeling good นั่นแหละฮะ ร้อยสิบเจ็ดบาท ไปเลย รอบสุดท้ายพอเลิก เกลือเกินไม่ไหว หยอกหยอกหยอกเดี๋ยวไปต่ออยู่ นะครับ ตอนนี้ scatter ห้าตัวนะฮะ โอเค คูณหนึ่ง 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 โอเคมาครับ ต่อไปคูณสี่นะฮะ คูณสี่รอบหมุนแปด โอเค มา เอ้ย มันจะดีไหมนะ มันจะเป็นอะไรดีไหมนะ ตอนนี้เพิ่งคูณห้าเอง แล้วอีกตั้งอีกแค่สี่รอบ สุดยอดครับผม ทำไมมันดีอย่างนี้ มันช่างแบบ feeling good <laughs> ดีจัดเลยฮะ โอเคเรียบร้อยครับผม มันเกลืออย่างไม่มีที่สิ้นสุดจริงๆ อ่า เป็ดร้อยก็ได้สามสิบบาท what the fuck อีกรอบหนึ่งไป รอบนี้พอละ พอจริงๆละ เพราะว่าถ้ารอบนี้ไม่เข้าอะไรก็คือ ก็คือต้องพอ เพราะว่ามันจะเกลือเกินไปจริงๆ คูณสามแปดหมุน โอเคมา <coughs> มา โอเค สามสิบห้า โอเค ตอนนี้คูณเจ็ดร้อยยี่สิบ มา โอ้ย สวยงามครับผม เงินรางวัลสิบห้าบาทเลยทีเดียวเชียร์นะฮะ เอิ่ม เอิ่ม ตอนนี้คูณสิบแล้วเป็นรอบสุดท้ายที่เราได้ก็คือสองร้อยหกสิบบาท สุดยอดไปเลย ได้มาหกร้อยหกสิบครับผม อีกรอบ รอบนี้พอจริงๆละ รอบนี้พอแบบพอจริงๆเลย อืม มาครับ ต่อเนื่อง ต่อเนื่อง let's go เราจะไปต่อ เราไม่หยุด เราจะไปให้สุด แม้เราจะไม่ ไม่จบ เออ นั่นแหละ อะไรของมันก็ไม่รู้ มาครับ มาครับ ของงามดีๆสวยๆฮะ ขอแบบเลิศๆ ขอแบบเบิ่มๆนะฮะ มาให้เงินรางวัลหกสิบ โอเค ตอนนี้คูณสี่ละ อีกเจ็ดรอบเท่านั้นนะฮะ มันช่างเป็นอะไรที่ดีซะเหลือเกินนะครับผม โอ้ย สุดยอด สามร้อยละ สามร้อยละ พันห้าร้อย โอเค รอบนี้แหละต้องมาดีแน่นอนครับผม ต้องมาดีนะ โอ้ สุดยอด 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 โอ้ สุดยอดครับผม เคแถวสามมา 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 ไม่มีอะไรเลยฮะ โอเค เจ็ดรอบ ตอนนี้ได้สี่พันเจ็ดครับ ตอนนี้ได้สี่พันเจ็ดนะฮะ อีกเจ็ดรอบ ตอนนี้ก็ดูดีอยู่ครับ ตอนนี้ก็ดูดีอยู่นะ ก็ไม่ได้ดูแย่ครับผม ตอนนี้ก็ไม่ได้ดูแย่มากนะครับผม โอเคเนาะ โอเค หกร้อยสี่สิบครับผม สวยงามครับ สวยงาม สวยงาม โอเค โอ้โห สวยงามจัดเลยครับผม อุ้ย สวยงามอะ ไปเลย พันสามร้อยห้าสิบ โอเค ขอเปลี่ยนเป็นดีๆ เปลี่ยนเป็นตัวเจ สวยครับผม เอ่อ อันนี้ต้องลุ้นอยู่เหมือนกันนะเนี่ย สวยงามฮะ นั่นแหละ ไปเลย สองพันสาม เอ้ย สองพันห้าร้อยสามสิบ ตอนนี้ได้กำไรละ ได้กำไรละ ต้องมีอะไรเพิ่ม สวยฮะ ยังได้อยู่ฮะ ยังได้อยู่นิดนึงก็เอาครับผม ตอนนี้เพิ่มมาหมื่นหนึ่งละ โอเค ต่อไปฮะ ยาวๆ A แถวหนึ่งมาไหม อู้ย ถ้า A มาแถวหนึ่งด้วยน่าจะดีใจมากเลย ต่อไป A ต้องเข้าแถวหนึ่งแล้วปะ A ต้องมาแถวหนึ่งแล้วปะ A ต้องร่วงแถวหนึ่งสักตัวแล้วไหม สวยงามครับผม โอ้ นั่นแหละ สุดยอดไป สามพันหกร้อยสี่สิบ ตอนนี้ สี่หมื่นแปด เอ้ย ตอนนี้ หมื่นหก อู้ สิบแถวสามไม่มานะผม น่าเศร้าจัดเลยนะ สิบแถวสามไม่มานะครับผม ถ้าสิบแถวสามมานี่คือแบบจะแตกหนักไปได้มากกว่านี้อีกนะครับผม โอเคเนาะ ก็น่าจะหมดแล้วล่ะครับผม อุ้ย ได้อีกนิดนึง โอเค โอเค เอ้ย ตัวเจเข้ามาแถวหนึ่งไป โอเคครับผมน่าจะหมดจริงๆแล้วน่าจะมีแค่นี้แหละครับผม โอเคนะก็ขอบคุณก็อันนี้ก็ได้มาหมื่นหกนะครับผม แล้วก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับผมเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะครับผมบ๊ายบาย
อนันตปัจชเยอปฏิเทเทนะอปัตติยาอปฏิเทเทคืออปัตติโทอปฏิคืนคืนคืน